น็อกหนึ่ง
เอาตกน้ำเองเฉยเลย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
จะตาม นี่ไงล่ะพี่เอาความแมนไปดิ
ต้องดิ่งเข้าวงแล้ว
อ้าว
ต้องดิ่งเข้าวงไวๆแล้ว
What?
10 วิ
ยังไงตีเอาความแมน
มีตัวมามีตัวมา
Marked a location.
คน
โอเคครับโอเคครับแป๊บหนึ่งแป๊บนึง
โอ้ เฮ้ยคน ที่เรียนเป็นสัตว์วะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา ตายเลยตายเลย
อาจจะวัดนะ วัดเนี่ยวัดเนี่ยเป็นไงสี่นะ มีตัวมีตัว
Marked a location.
ต้นไม้เนี่ย เฮ้ยหลังหลังหลัง
Location.
โอ้โห
โอ้ยหลังหลังหลัง
ยิงฟรีเลย อยู่บนหินครับอยู่หิน
Marked a location.
เอาเล็กอย่าคานออกนอกสโมกไหม
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
โอ้
ประทันครับ
มันดัก
เออมามาซุบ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 
สู้ไฟก่อนแล้วบัดเนี้ย เฮ้ยนาเรียเรียกำลังยิงกันอยู่
ยิงกันอยู่สโมกวันนั้นหาย
ไอ้เฮียเอ้ยโดนฝั่งหุ่นยิงอีก
ตายวง
มันมีตัวอีก น็อกอีกครับน็อกอีก
สวยสวยสวย
หมดป่ะครับ
หมดหมดหมดเหลือฝั่งนู้นอ๋อเราสิขามมาเลยปะเนี่ย เก็บสมองหลายๆเลยครับ
เออมีซองแคบอยู่มีซองแคบอยู่ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมมุดน้ำไป เอามุดบ่ลงอีกเอา
ไม่คน
ไม่มีคน
ว่างหันมันดักอยู่แล้วมันดักเดี๋ยวผมหาจังหวะขามน้ำกันครับแป๊บนึง
โอเคครับ
กูจะขามมาไหนวะเนี่ย
มันจะอยู่นอกวงครับ มาเลยมาเลย โอ้โหสามตัวเอาไว้อยู่ครับ สามตัวเลย
โอ้ยผมน็อกวง
ทีนี้ไม่น่ามีมั้ง
เฮ้ยคน อ้าวตายเลย
ใช่เลย
กำ
Watch out!
ตายเลยสองตัว
โดดได้เลย
สองตัวเลยเหรอ
ใช่สองตัวเมื่อกี้
โอ้ แจกของเฉยวะไหนวะ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ข้ามมาก่อนก็ได้นะ
ก็ได้เพื่อนวงแรง
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
Watch out!
ข้ามก่อนข้ามก่อน
อุ้ย
อุ้ยเพื่อน
โอ้โหวัดว่าเจ๊แม่งยิงฟรีเลย
หลังหิน
โอ้ยมันอยู่บนเขาเลยนี่หว่าฮะเออ
หลังหิน
Marked a location.
นี่บนเขาสุดก็มี
เฮ้ยบนเขาเขามีบนเขามี
เชียร์ละ เพื่อนเพื่อนคานมาสโมกเพื่อน
มันชิดตัวนึง
โอเคครับเดี๋ยวค้ำให้หน่อยนะครับ
โอ้ มันล็อกผมเลยว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห100 นัด
อ้าว
โดน ยิงไม่โดนมัน
สู้ๆพี่ ระวังบนเขานะพี่ไม้
ได้ครับ
บนเขาน็อกไปตัวนึง
เปลี่ยนแล้วไม่มีสโมกด้วย
ทำดีกว่า
ตรงผมมาว่ะพี่ ระวังน้ำนะพี่ มันจะไปขึ้นหลังพี่อ่ะ
เอาตายโซน
พี่อยู่ในวงปะ
ในวงครับ
ระวังเอาควาแมนนะพี่เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะ ไปกินว่าอยู่ โอ้ยของเจงพี่ไอ้นี่แม่งยิงผม เอาตกน้ำเองเฉยเลย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วนก
ไม่ได้ตาม นี่ไงล่ะพี่เอาความแมนพี่ดิ
ต้องดิ่งเข้าวงแล้ว
อ้าว
ต้องดิ่งเข้าวงไวๆแล้ว10 วิ
what
นี่ไงตีเอาความแมน
ขึ้นยาขึ้นยา10 วิ
เออจะทันไหมเนี่ย
ไม่บนเขากันในบ้านสองที่
ใช่ครับสองที่ โอ้โหวง ช่วยเป็นใจสักทีได้ไหมเนี่ย แล้วสโมองหมดแล้วด้วย โอ้กรรม
ต้องขึ้นไปหามันด้วย
ใช่ โอ้อย่างเฮียเลยวง เอาเลยไหมเนี่ย จุกเลยไหม หนึ่งสองสาม
ถึงหน้าถึงหน้า
เอาจริงเหรอพี่โอ้พี่เอาจริงเหรอพี่
โอ้ ยเจีย <laughs> พี่สองทาง